นะคะข้อที่วรรคที่แปดนะคะท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องฟังในเรื่องในวรรคที่แปดนี้นะคะและดิฉันก็ดีใจค่ะที่ในตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ร่วมฟังที่ดิฉันอภิปรายเพราะเป็นผู้ออกประกาศฉบับนี้ด้วยตัวท่านเองค่ะวรรคที่แปดนะคะไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศ จนเป็นเหตุทำให้ผู้ถูกกระทำได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรือกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยผู้ถูกกระทำอยู่ในภาวะจำยอมต้องยอมรับในการกระทำนั้นและไม่นำความสัมพันธ์ทางเพศที่ตนมีต่อบุคคลใดมาเป็นเหตุหรือมีอิทธิพลครอบงำให้ใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลอื่นค่ะ วรรคที่เก้านะคะไม่คบหาหรือให้การสนับสนุนผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือมีชื่อในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือความศรัทธาของประชาชนค่ะ จากประมวลจริยธรรมข้างต้นที่พลเอกประยุทธ์ได้ประกาศเอาไว้มีมาตรฐานในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมสูงมากค่ะ สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสหรือบุคคลข้างกายก็ต้องใช้มาตรฐานในด้านของจริยธรรมประมวลกฎหมายฉบับนี้เช่นเดียวกันค่ะแสดงว่าพลเอกประยุทธ์นั้นได้ตระหนักแล้วว่าหากใครมาเป็นข้าราชการการเมืองต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างสูงค่ะ จากจากข้อกล่าวหา ที่ผู้นำฝ่ายค้านได้มีถ้อยแถลงรัฐมนตรีชัยวุฒิในเรื่องของการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงข้างต้นนั้น พี่น้องประชาชนที่พบเห็น เพื่อนสมาชิกสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้หรือแม้แต่สื่อมวลชนต่างมีคำถามและก็ข้อสงสัยในพฤติกรรมของรัฐมนตรีชัยวุฒิค่ะ เพราะว่าเป็นอันที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินั้นครองรักครองคู่กับภรรยาของท่านมาอย่างเนิ่นนานจนมีบุตรด้วยกัน และไม่พอค่ะ ภรรยาของท่านนั้นยังเป็นสมาชิกในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ด้วย ต่อมาค่ะเมื่อท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ พฤติกรรมของท่านกลับเปลี่ยนไป
คุณคุณชนกครับเอาเอาเฉพาะ พฤติกรรมของท่านรัฐมนตรีเถอะนะ อย่าได้ไปพูดถึงภรรยาของท่านเลยนะครับ
ได้ค่ะดิฉันรับทราบค่ะ
นะครับ
ดิฉันขอสไลด์ด้วยนะคะภาพประกอบค่ะ ต่อมาเมื่อท่านได้เป็นรัฐมนตรีท่านกลับประพฤติตัวนะคะเปลี่ยนไปกลับเชิดหน้าชูตาหญิงอื่นเยี่ยงและเหนือกว่าภรรยาตัวเองทำร้ายจิตใจนะคะแสงแสนสาหัสอย่างทุกข์ทรมาน
ท่านประธานคะ
คุณชนกครับ มีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญท่านประท้วงครับ
ประธานคะดิฉันนันทนาสงประชานะคะ ดิฉันขอประท้วงข้อที่หกสิบเก้านะคะเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะการพูดถึงครอบครัวคนอื่นโดยไม่ใช่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราปฏิบัติหน้าที่เราไม่ควรที่จะมาพูดในสภาแห่งนี้นะคะโดยดิฉันเชื่อว่าความเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยมันต้องมีความเห็นอกเห็นใจมันเป็นอะไรที่บันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะ เรื่องนี้นะดิฉันคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่งท่านประธานต้องให้หยุดการอภิปราย มันเสียหายจริงๆ มันเป็นเรื่องครอบครัวนะท่านประธาน
ท่านประธานครับ
แล้วจะเอารูปขึ้นแบบนี้มันถูกต้องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ท่านประธานครับ
ท่านประธานตรวจรูปอันนี้หรือยัง
เดี๋ยวผมวินิจฉัยครับ เดี๋ยวผมวินิจฉัยครับ
วินิจฉัยนี่ต้องวินิจฉัยด้วยความเป็นธรรมเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวด้วยนะ
ท่านประธานครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีอยู่ในยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรี ชัยวุฒินะครับ ฉะนั้นการที่ท่านสมาชิกจะพูดถึงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้น ท่านสมาชิกสามารถพูดได้ครับเพราะมันมีเรื่องอยู่ในยติ แต่ผมก็ได้เตือนคุณชนกไปแล้วนะครับ ขอร้องมาแล้วนะครับว่าอย่าไปพูดพาดพิงถึง ถึงครอบครัวท่านถึงภรรยาท่าน ถึงบุคคลที่สาม หรือบุคคลอื่นๆ แม้แต่รูปภาพ ที่จะเอาขึ้นโชว์แสดงถึงแม้ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบจากประธานก็จริงแต่ถ้าเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่จะทำให้เกิดความเสียหายประธานก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งห้ามเอามาแสดง ฉะนั้นฝาก เตือนคุณชนกครับว่าขอขอให้พูดบอกว่าท่านพฤติท่านรัฐมนตรีมีพฤติกรรมยังไงยังไงก็พอไม่ต้องบรรยายลงไปในรายละเอียดนะครับว่า ภรรยาท่านอย่างนั้นอย่างนี้คนโน้นคนนี้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ก็ก็ขอแหละนะครับอย่าได้กระทบถึงบุคคลข้างเคียงเลย เพราะว่าคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ และแค่คิดถึงความหมิ่นเหม่ที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อต่อบุคคลในครอบครัวของท่านด้วย ผมผมว่าน่าจะผมวินิจฉัยน่าจะตรงแล้วนะครับท่านจุลพันธ์
ค่ะ
เชิญท่าน ชนกอภิปรายต่อดีไหมครับ นะครับท่านจุลพันธ์
ครู่เดียวครับท่านประธาน
เชิญเชิญท่านจุลพันธ์ครับ
ผมพยายามหาทางออกให้นะครับในฐานะวิปฝ่ายค้านผมจุลพันธ์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ ผมรู้จักทุกฝ่าย นะครับแต่เรื่องนี้อย่างที่ท่านประธานได้เรียนมันเป็นเรื่องซึ่งมีการบรรจุอยู่ในญัตติ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเป็นที่ทราบกันดีและที่สำคัญเนี่ยมันเกิดความเสียหายกับการปฏิบัติราชการนั่นก็คือ เราก็รู้กันอยู่ว่าบุคคลคนนี้เนี่ยมีกระบวนการในการเข้าไป ก้าวก่ายในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภายในกระทรวง นะครับแต่ผมเห็นใจทุกฝ่ายครับวันนี้เนี่ยฟังดู เหมือนกับการประท้วงเมื่อสักครู่หลายท่านเนี่ย จะกลายเป็นว่าคุณชนกเนี่ยกลายเป็นผู้ผิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากพวกผมแต่มันเกิดจากตัวรัฐมนตรีว่าการ กระทรวง ดี อี เอส ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผมก็จะพยายามช่วยนะครับ ผมเรียนผ่านท่านประธานไปยังคุณชนก เราสรุปเลยแล้วกันว่า มีเรื่องชู้สาวจริงๆแล้วเราก็ข้ามไปยังประเด็นที่บอกว่า
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ตัว
ท่านประธานคะ
บุคคลผู้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณจุลพันธ์กำลังกำลังหารืออยู่ครับนี่เดี๋ยวผมให้ผมให้ประท้วง
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็เราก็เดินหน้าได้เพราะเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า
ท่านท่านประธานคะ
ครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสื่อมวลชนรู้สังคมก็รู้
ครับ
นะครับเราก็เดินหน้าต่อครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ
ท่านประธานครับ
ครับ เชิญเชิญ ท่าน ผู้ประท้วงเชิญครับ
ผมผมผมอรรถกรครับท่านประธานครับ
เอางั้นเชิญท่านอรรถกรก่อนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทรา ต่อข้อหารือของเพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผมก็เห็นด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ท่านผู้ที่กำลังอภิปรายขออนุญาตเอ่ยนามท่านชนกจันทาทองซึ่งปกติเนี่ยผมรู้จักท่านดีครับเป็นผู้หญิงอ่อนโยนน่ารักนะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างหรือที่ท่านว่าเนี่ย ผมไม่มีปัญหาครับ แต่ที่ผมต้องยืนลุกขึ้นมา เนื่องจากว่า คำอภิปรายของเพื่อนสมาชิก ที่พูดถึงเนี่ย มันตีความคนที่ได้รับฟังเนี่ยก็สามารถเข้าใจไปในทางลบได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง จริงๆนะครับผมก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วถ้าเราปล่อยตรงนี้ไปเนี่ย ผมว่าหลายฝ่ายก็คงจะเสียหายอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ ประท้วงไปนะครับจึงขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานครับก็เข้าประเด็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับก็ผมก็ได้แนะนำคุณชนกไปแล้วนะครับ เมื่อมันมีในญัตติเกี่ยวกับเรื่อง ความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดี ก็เป็นเรื่องในญัตติก็สามารถที่จะอภิปรายได้แต่ให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นผมว่าคุณชนกเอาแค่สรุปว่าท่าน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ใช้ใช้สิทธิพาดพิงหน่อยครับท่านประธาน
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมผมวินิจฉัยก่อนครับผมว่าคุณชนกพูดถึงว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้แหละของท่านรัฐมนตรีแต่ว่าไม่ต้องไปลงในรายละเอียดถึงบุคคลอื่น นะครับแล้วก็แล้วก็สรุปสั้นๆอย่างนี้ผมคิดว่าท่านสมาชิกก็คงจะพอเข้าใจแล้วเพราะท่านชนกก็ได้พูดมาเยอะแล้วนะครับ ท่านจุลพันธ์มีอะไรไหมครับ
คือเมื่อสักครู่ก็เกิดความเสียหายขึ้นนะครับในเรื่องที่ว่าผมลุกขึ้นพูดเมื่อสักครู่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับหนึ่งมันอยู่ในยติ สองเรื่องจริยธรรมประเภทนี้เนี่ย มันเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี นะครับก็เป็นสิทธิ์อันชอบที่คุณชนกจะพูดได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าท่านคุณชนกจะพูดต่อผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่จะพูดตามญัตติและอยู่ในกรอบของเรื่องที่เราอภิปรายผมพยายามหาทางออกให้ต่างหากที่บอกว่าถ้าในเมื่อเรารับทราบกันแล้วแล้วเราก็ยอมรับกันแล้วเนี่ยว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับ คุณชนกก็จะได้เดินต่อแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่ท่านประธานกลัวนั่นแหละนะครับก็ท่านประธานวินิจฉัยตามเมื่อสักครู่ก็ได้ครับก็ให้คุณชนกได้อภิปรายต่อครับ
ผมผมก็ได้วินิจฉัยให้ให้มันตรง ให้มันเป็นกลางที่สุดตรงที่สุดคำนึงถึงหลายๆหลายๆด้านผลกระทบจากหลายๆด้าน แต่ถ้าคุณชนกจะไปลงในรายละเอียดถึงครอบครัวถึงบุคคลที่สามถึงอะไรนี่ผมจะไม่ผมจะไม่อนุญาตให้ให้อภิปรายนะครับ ฉะนั้นผมเชิญคุณชนกอภิปรายนะครับแค่สรุปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจได้ ท่านมณพรประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันประท้วงท่านประธานตามข้อที่เก้าค่ะเรื่องของการที่ท่านประธานได้ทำหน้าที่ ในการควบคุมรักษาความสงบเรียบร้อยในห้องประชุมค่ะเพราะว่าญัตตินี้เป็นญัตติของการไม่ไว้วางใจสิ่งหนึ่งที่คุณชนกได้อภิปรายดิฉันก็คิดว่ามันมีความเหมาะสมเพราะมันพูดถึงจริยธรรมของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและอย่างน้อยผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาอภิปรายอย่างนี้ก็เพื่อจะไม่ต้องเป็นแบบอย่างในพฤติกรรมที่ผู้ชายปฏิบัติตัวอย่างนี้แล้วก็จะได้ประกาศให้คนทั้งสภาแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยว่าท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สรรหาคนที่มีหน้าคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยแบบนี้เป็นความไม่เหมาะสมของการดำรงตำแหน่งค่ะท่านประธาน
ครับก็ เรียนคุณมณพรนะครับว่าผมก็ได้พยายาม พยายามหาทางออกพยายามวินิจฉัย ใช่ครับมีสิทธิ์ที่จะพูดได้แต่เราต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะการพูดเรื่องนี้มันมันค่อนข้างจะ อ่อนไหวมันค่อนข้างที่จะหวั่นไหวค่อนข้างที่จะเปราะบางมาก ฉะนั้นเอาตามที่ผมแนะนำ ดีไหมครับมันจะได้มีทางออกฝ่ายทางโน้นก็จะไม่ไม่ต้องประท้วงกันต่อไปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้แหละตามยติที่เขียนออกมามันก็มีอยู่ในพฤติกรรมในในยติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขอร้องว่า
ดีค่ะท่านประธาน
หนึ่งอย่าลงในรายละเอียดแล้วก็ถ้ามีคลิปมีอะไรขอร้องครับอย่ามาเปิดเลยนะครับรูปภาพก็ขอให้งดนะครับ ประธานขอให้งดคือผมขอเลยครับมันไม่มันไม่ได้อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างหรอกครับแต่ว่าเราให้การประชุมนี้มันเดินไปได้นะครับให้ทุกคนมีมีความสุขมีความพอใจจากการอภิปรายเชิญคุณชนกได้ได้อภิปรายครับ
ดิฉันรับทราบและก็ขออนุญาตนะคะเพราะถ้า ในการอภิปรายทั้งข้อความภาพที่แสดงออกตามสื่อในตอนนี้ดิฉันขอรับผิดชอบทางกฎหมายทุกอย่างค่ะดิฉันขออภิปรายต่อนะคะนี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะท่านดิฉันต้องการให้เพื่อนสมาชิกพร้อมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ฟังอยู่ขณะนี้ได้ใช้ข้อมูลของดิฉันนั้นในการตัดสินใจว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิสมควรที่จะได้รับการไว้วางใจหรือไม่ค่ะจากข้อมูลที่ดิฉันได้เตรียมมานะคะขอภาพประกอบด้วยนะคะจะจบแล้วค่ะท่านประธานค่ะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วพฤติ
ท่านประธานคะ
คุณชนกครับเดี๋ยว มีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐนะคะ ดิฉันประท้วงท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้กำลังอภิปรายนะคะ ถ้าท่านประธานยังไม่ได้ตรวจสอบในส่วนของภาพและคลิปนะคะ ดิฉันขอให้ท่านประธานเนี่ยห้ามเอาขึ้นตอนนี้นะคะท่านควรจะตรวจสอบก่อนเพราะผลกระทบถึงแม้ว่าผู้อภิปรายจะบอกว่ารับผิดชอบในทางกฎหมายทั้งหมดแต่ถามว่าผลการกระทำที่ท่าน จะทำในวันนี้ กับ ครอบครัวนะคะของท่านรัฐมนตรีบุตรของรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นที่มันจะกลายเป็นตราบาปกับเด็กๆกับกับภรรยาเขา ถามว่าเขาได้เขาอนุญาตให้ท่านมาเปิดเผยในในที่แห่งนี้หรือไม่ท่านขึ้นจอ ท่านสสนะคะในสภาแห่งนี้ที่เป็นภรรยาเนี่ยท่านได้รับมอบหมายมาแล้วเหรอท่านได้รับการอนุญาตมาแล้วเหรอท่านถึงได้ทำแบบนี้เพราะว่าท่านน่ะ
ท่านประธานคะดิฉันกำลัง
ถ้าเกิดว่าดิฉันยิ่งยิ่งเจ็บ
ประท้วงผู้อภิปรายค่ะ
พอแล้วครับผมผมพอเข้าใจแล้วครับผม
ปรายท่านจะรู้ได้ไงคะเพราะขณะนี้ยังไม่มีการอภิปรายเลยค่ะ
ประธาน ดิฉันยังพูดไม่จบค่ะ ท่านคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ คือผมขออนุญาตท่านผู้ประท้วงครับว่า ผมได้วินิจฉัยแล้วผมก็ได้แนะนำคุณ คุณชนกแล้วนะครับ
ท่านประธานคะดิฉันประท้วงท่านประธานนะคะ
ฉะนั้นคุณคุณชนก คุณชนกยังยังไม่ได้อภิปรายต่อเลยนะครับฉะนั้นผมว่าเราฟังคุณชนกอภิปรายต่อว่าจะออกมาในลักษณะไหนถ้าสมมุติว่าคุณชนก
ดิฉันดิฉัน
ท่านประธานครับ
ยังเอา
ดิฉันประท้วง
ยังเอารูปภาพ
สุภชัยใจสมุทรครับ
ท่านประธานค่ะ
ที่มีครอบครัวของท่านขึ้นมาโชว์นะครับ
ท่านประธานครับ
ยังพูดถึงบุคคลที่สามอยู่ผมก็จะไม่อนุญาตให้คุณชนกได้อภิปรายต่อนะครับ
ท่าน ประธานครับ ขออนุญาตครับ ประท้วงท่านประธานครับ
ท่านท่านสุประชัย
ครับผม ผมเข้าใจว่าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านประธานครับ
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ผมสุภชัยใจสมุทรครับภูมิใจไทย ผมขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับ ข้อเก้านะครับ คือผมคิดว่า ถึงนาทีนี้เนี่ย ทั้งสภานี้ทราบแล้วว่าเรากำลัง อภิปรายท่านผู้อภิปรายอภิปรายเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นผมจึงขอให้ท่านประธานได้ใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบ คือถ้าท่านประธานเห็นว่าผู้ผู้ใดได้อภิปรายพอสมควรแล้วประธานจะให้ผู้นั้นหยุดอภิปรายก็ได้เพราะฉะนั้นท่านโปรดใช้ข้อข้อนี้ครับข้อเจ็ดสิบขอให้ท่านหยุดอภิปรายเลยครับขอบพระคุณครับ
ท่านสุภชัยครับผม ผมเองก็คิดอยู่แล้วล่ะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมได้ห้ามปรามได้ตักเตือนคุณชนกแล้วแต่คุณชนกยังฝ่าฝืนผมก็ต้องขอให้ท่านยุติการอภิปรายนี่ต้องดำเนินการต่อไปแต่ตอนนี้นี่ ผมได้ตักเตือนแล้วคุณชนกก็กำลังรับทราบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะอภิปรายต่องั้นเชิญท่านชนกอภิปรายต่อกันครับแต่ขอขอให้ระมัดระวังนะครับถ้าหากว่า
ท่านประธานครับ
มันมีผลกระทบผมต้องได้ขอ
ท่านประธานครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ท่านประธานครับสุประชัยใจสมุทรครับ
และดิฉันขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทั้ง
ผม
ผมผมประท้วงท่านประธานครับ
เสียงและภาพที่ดิฉันเปิดในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ดิฉันขอรับผิดชอบทางกฎหมายทุกประการค่ะ
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ
ดิฉันขอ
คุณชนกแป๊บหนึ่งครับท่านสุประชัยครับผมวินิจฉัยแล้วนะครับผมได้วินิจฉัยแล้วครับมันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจครับ
ผมพูดครึ่งนาที จริงๆที่ท่านกำลังวินิจฉัยก็คือบอกว่าถ้าห้ามแล้วเขาดื้อดื้อแล้วถึงจะสั่งผมเสนอท่านให้ใช้ข้อเจ็ดสิบคือก็พูดมาพอสมควรแล้ว ฟังรู้เรื่องแล้วว่าเรื่องนี้ท่านชัยวัฒน์ท่านท่านท่านรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ท่านชัยวุฒิเนี่ยแล้วก็ท่านครอบครัวท่านเนี่ย มันมีเรื่องอะไรกันอยู่เราเข้าใจเรื่องเดียวกันแล้วพอแล้วก็ให้ยุติเลยครับท่านไม่ต้องรอว่าดื้อกับท่านประธานอีกหรือเปล่า ไม่ต้องฮะถ้าดื้อตรงนั้นถ้าดื้อแล้วให้ถอนให้ถอนแล้วให้ไล่ออกนั่นอีกคนละเรื่องกัน
ผมผมวินิผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ครับผมครับผมก็ผม
เชิญ
ผมก็ได้เรียนต่อท่านประธานจบแล้วครับข้อเจ็ดสิบเลยครับขอบคุณครับ
เชิญคุณชนกครับ อภิปราย
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานดิฉันยังอยู่คงอยู่ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลง แบบลงมตินะคะแบบไว้วางใจนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งค่ะแบบต้องลงมติซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เพื่อนสมาชิกนะคะจะต้องใช้ในการตัดสินใจค่ะว่าจะต้องไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิหรือไม่นะคะซึ่งตราบาปที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวอ้างนั้นไม่ใช่ดิฉันเป็นคนทำค่ะ ดิฉันก็เป็นหัวอกแม่ดิฉันก็เป็นภรรยาและดิฉันเองก็เป็นเพื่อนของภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเช่นกันค่ะดิฉันจะจบแล้วนะคะจากพฤติกรรมทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิพออยู่ในตำแหน่งแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะเชิดหน้าชูตาหญิงอื่นเยี่ยงและเหนือกว่าภรรยาตัวเองทำร้ายจิตใจภรรยาตัวเองอย่างแสนสาหัสทุกข์ทรมานจิตใจค่ะจนในที่สุดนะคะดิฉันทราบว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
คุณ
ด้มีการหย่าร้างกับภรรยา
ท่านประธานคะ
คุณ คุณชนกครับผมผม ผมขอร้องนะครับว่าผมจะไม่ให้คุณชนกอภิปรายเรื่องนี้ต่อแล้วนะครับเพราะว่า
ท่านประธานครับ
มันมีผลกระทบ
ผมประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับ
นี่แหละผมกำลังควบคุมอยู่นะครับตามข้อเก้าแหละครับฉะนั้นผม
ท่านประธานปล่อยให้เพื่อนสมาชิกจากอีกฝากฝั่งหนึ่งมาขัดจังหวะการอภิปรายถ้าไม่ประท้วงกันเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยจบการอภิปรายไปนานแล้วเนื้อหาเราก็รู้กันอยู่ว่าสถานการณ์มันเกิด
ไม่แล้วครับ คุณจุลพันธ์ครับผม ได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ผมขอให้คุณชนก นะครับขอให้คุณชนก
ติไม่ไว้วางใจท่านประธานจะใช้วิธีอย่างนี้มาปิดปากฝ่ายค้านเหรอครับ
ไม่ได้ปิดปากครับ
ไม่ได้ยินใช่ไหมครับเนี่ย
ท่านท่านประธานครับ
ท่านประธานคะประธานค่ะท่านประธาน
ก็
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดปากครับแต่ว่าผมได้ให้ ฟังก่อนนะครับ ผมได้ให้คุณชนกได้อภิปรายมาพอสมควรแล้ว นะครับและเปิดโอกาสให้คุณชนกได้พูดถึงเพราะเรื่องนี้มันมีผลกระทบกับหลายๆฝ่าย กับบุคคลข้างเคียงกับบุคคลที่สามกับครอบครัวของท่าน ไม่ถึงเฉพาะภรรยาของท่านเป็นถึงลูกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านท่านจุลพันธ์ฟังประธานวินิจฉัยก่อนนะครับ ผมได้ได้เตือนคุณชนก ได้เตือนคุณชนกไปหลายครั้งฉะนั้นนี่ถ้าหากคุณชนกยังอภิปรายในรูปแบบเดิมผมได้ปล่อยให้อภิปรายไปแล้วนะครับก็ขึ้นมาในรูปแบบเดิมอีกฉะนั้นผมจึงขอให้คุณชนก ยุติการอภิปรายในประเด็นนี้แต่ถ้าคุณชนกจะอภิปรายประเด็นอื่นผมก็ยังอนุญาตครับ ถ้าประเด็นเรื่องครอบครัวของท่าน จุลพันธ์นั้นผมจะไม่อนุญาตนะครับเพราะมันจะมีผลกระทบถึง ถึงครอบครัวของท่านนะครับ คุณท่านคุณชนกจะอภิปรายประเด็นอื่นไหมครับ ถ้าจะอภิปรายประเด็นอื่นผมจะอนุญาตให้ท่านอภิปรายต่อครับ
ดิฉันมีประเด็นขอเพิ่มอีกแค่ประโยคสุดท้ายค่ะดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิในคุณสมบัติตามประมวลจริยธรรมตามญัตตินะคะที่ดิฉันได้ยื่นไปแล้วว่าดิฉันไม่อาจไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิได้เพราะทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นรัฐมนตรีค่ะ เพราะว่า มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามรวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยจนดิฉันอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานี้เอื้อประโยชน์ในกระทรวงในกระทรวงที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศหรือไม่และดิฉันไม่อาจจะไว้วางใจให้รัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศต่อไปค่ะอันตัณหาราคะนั้นแสนสาหัส ถ้าใครตัดเสียได้ฉันให้ผองอุตส่าห์เรียนวิชาหาเงินทองก็เพราะของสิ่งเดียวมันเกี่ยวกวนขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขอบพระคุณครับ